ไอ้ยะ สมบัติพ่อตายังอยู่ครับ นี่ ไหลไปเที่ยวไหนมาเนาะเนี่ย ยังอยู่ยังอยู่สมบัติพ่อตา สวัสดีครับตาสวัสดีครับ
สุขบะเนี่ยครับ
โอ้ได้วัวเยอะเนาะ กูระกูตาแน่
คือ
ประมาณตัวบัตร
คันที่ข้าวข้า ต้องเจียตู
อ๋อ กูเตสโรในกูกใบโนเจริญเด้อ
จรดเคลื่อนนะ
บาท
สมินหน้าแจ้งมือเต้เจ๊
<laughs> จะให้แค่แค่ปล่อยเนาะปล่อยบานจะให้
แจ้งมาเอิดมือคลัก
โอ้ เสียงโทรรถใครดังจังเลย อ๋อนี่ประมาณประมาณจานิจีเหรอเตร
โอ้ประมาณมา
โอ้ หนึ่งสองสามสี่โอ้สี่เจ้าครับ โอ้บูนเจ้าตัวโนเตร
หนึ่งสอง
โอ้
สาม
แล้วผมจะดูของใครเนี่ยวันนี้ดูครับเริ่มงานภาคบ่ายแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องบอง¼ ดัมแต่งอินดี้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กะว่าจะมาดูทีมงานโทรหนึ่งทำงานนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามาบริเวณนี้แล้วโอ้สี่ สามสี่เจ้าครับขุด ที่ใกล้ๆกันเลยครับ เอางานนี้สนุกแน่ครับ โอ้ รถหล่อครับรถหล่อ โอ้ โอ้มาติดติดกันเลยครับ บันเทิงแล้วครับท่านผู้ชม <laughs>
โอ้
นั่นน่ะสนานนี่
นี่สรกตูนจ้ะ
แค่สโรยไตร
ที่หาวสรกโดนรัวโกโดนรัว
อ๋อ
เกี่ยงเจริญ
ประมาณขนองวัด
ដល់រោមម្ភៃទេ
กัดมั่ว หรือ
ទេឡើងទៅបួនធ្នន់
อ๋อเรื่องเรื่องมูมูเนี่ยบัวถนนอ๋อ อ๋อกัดคุ้มมันอะไรมันนะ
បាទឃុំឃុំដូនរកឃើញបួន ធ្នន់
อ๋อ อ๋อบาทบาท
មូស៊ីបួនធ្នន់
อ๋ออาศัยแต่เรานี่ก็ทะลุตะเลยตะได้ละ
ដល់ហើយ
ตะดาสโรเลย
អឺតែ វាបាក់វង
อ๋อ ว่วง ไปตะลุมเลย
វាបាក់វងនោះចូលទៅនោះឯនោះចេញទៅសងនើន
บาท
ឡង
เอาสมัยหินคลุกจะให้ทรูเลยรถทรูมันนะ อะแค่โนเราแค่โนก็ตัวดอลแล้วมั้ยเนี่ยเนาะเราแค่โน
កាត់ទៅដល់នោះទៅដល់ស្រុក
บาท
បួនធ្នន់
โอ้ทรูเลยจ้ะ ลูกกระนัง ใจมีกระนังโมนะมาดาตร โอ้นึกวัวตาแกเยอะนะครับเนี่ย ดูครับ
โอนเจ้าพอ
เต็มทุ่งเลย พี่อ้ำ ร็อกกี้ Indy สายจวด โอ้เที่ยวแรกของทีมงานเลยครับ นี่นี่โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันนี้ใครธ ธงแน่นอนเลยโอ้โหตลุ่มดีนะผมอยู่เหนือลม <laughs> มาแล้วครับธ ธง หลังจากพักกินข้าวนะครับ มาแล้ว อู้ ฝุ่นคลุ้งเลย อีกระบะสีขาวๆกำลังวิ่งมานี่ของเสี่ยตินแน่นอนเลยฟอร์ดสีขาวใช่เลย ไปถ่ายที่ไหนเนาะวันนี้ ทีมงานเพิ่งพักกินข้าวกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ไปทางไหนครับวันนี้
ฮะ
ไปทางไหนครับ
ซื้อน้ำมันครับ
ซื้อน้ำมัน
มาจอดทำอะไรแล้วเนี่ย
มาจอบดูความแรงของรถครับ
จอดดู ระวังหินกระเด็น เข้าตาเด้อ
<laughs> ครับ เดี๋ยวมาดูว่าคันไหนจะแรงกว่าใคร
กระเด็นเข้าตาไม่ธรรมดานะระวังหัวแตก
โอ้ โหดแท้ เสี่ยตินไปซื้อน้ำมันนะครับวันนี้ โอ้พี่ยักษ์ของทีมงานมาแล้วครับ เหยียบเลยลูกพี่เหยียบ โอ้ โอ้สมพอแต่เสี่ยตินบอกให้ระวัง หินกระเด็นเข้าตาหัวแตก โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสี่ยตินเตือนแล้วนะเดี๋ยวผมต้องระวังตัวแล้ว ดูความแรงของต้อมหมอความบ้างครับ อู้ ผมต้องลงหลบหินไหมเนี่ย เอ้ย ไปแล้วครับคนละเที่ยวภาคบ่าย ออกตัวหลังเขาสุดนะครับน้องนนท์ พระเอกเมืองช้าง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนุ่มรอครับ ขวัญใจสาวนุ่น โอ้เสียงหอบ โอ้ฝุ่นนะครับ โอ้ลั่นถนนกันมาเลยครับ ใครจะมาก่อนกันเนี่ย โอ้ จะไม่กล้าเขียวโอ้ยจะไม่เออเขียวอะไร ไม่กล้าเขียวมาก่อนเขาเลยครับ โอ้เสียง ตามด้วยเดก้า โอ้ โอ้เสียงแต่ละคันนี่สุดจัด อ่ะเดก้ามาอีกคัน โอ้ บันเทิงครับบันเทิงถนนบันเทิง กลับมาแล้วพี่อ้ำ เอ้ย เอ้ย โอ้โห แรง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  ทำวาล์วใหม่แรง โอ้หอยตรุ่ม มาแล้ว ธ ธง จัดไปลูกพี่จัดไป เออเสียงท่อ โอ้เจ้าฮีโน่คันนี้นี่ สวยนะครับ สีเขียว ทีมงานอะไรเนี่ย ชนะ อ่าชนะทรโอ้ สวยครับ โอ้ดูเสียง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีมงานโทนหนึ่งรอบที่สองกัน นำทีมโดยพี่อ้ำนะ เที่ยวแรก ผ่านแล้ว อันนี้เที่ยวที่สองครับ มาแล้วมาแล้ว อย่าเหยียบหินใส่ผมนะพี่นะ เอ้ย ตามมา สมบัติพ่อตา ยังขนดินอยู่นะครับยังไม่ไป เอาขอฟังเสียงท่อลั่นๆก่อน ไอ้ โอ้ สุดสุดสุด โอ้ดูเสียงท่อครับ เหยียบเลยลูกพี่เหยียบ พี่ต้องเหยียบเลย โอ้ ฝุ่นเต็มหน้าผมเลย <laughs> เสียงท่อคันนี้นี่ลั่นใช้ได้เหมือนกันนะครับ อืมอืม น้องนัทเฮบรอจัดเสียงท่อลั่นๆหน่อยหน่อยสิเอา เอาหอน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  โอ้ โอ้ดูพากันขับ <laughs> โอ้ โอ้ได้ยินเสียงหอนไหมครับ เจ้ายักษ์ เอาทำไมเพิ่งกลับมาเนี่ยต้อม โอ้ ไปเที่ยวไหนมานี่ โอ้ โอ้มองไม่เห็นตูนเลย ดูซิพระเอกเราจะจัดเสียงลั่นโชว์ไหม รอบนี้ มาขาวมาขาวลุยลุยลุยน้องนุ่นลุย โอ้โหตะลุ่มเลย มีลั่นไหม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมแล้วค่อยเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ